สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งจอ Android BMW G30 ก่อน LCI นะครับ ใครหน้ามันบอกว่าเปลี่ยนจอไม่ได้ แล้วเปลี่ยนให้ดู ไม่ ใช้งานจอ Android นะครับ Google Map นะครับ ลื่นไหล พูดปาร์ต อันนี้ YouTube เล่น 2 จอนะครับ อันนี้จดลิขสิทธิ์ห้ามใครเอาไปโพสต์ เฉพาะผมเท่านั้น <laughs> นะครับ ดูทีวีออนไลน์นะครับ แล้วก็จู๊กเต็มจอนะครับ ไม่ได้ตรงนี้ดำนะครับ เต็มหมด Netflix เนาะ แล้วก็ Disney Plus เต็มจอ แรม 8 แอปค้างได้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วง กล้องถอยหลังใช้แบบเดิม จอใหญ่ขึ้นก็เห็นชัดขึ้นนะครับ ระบบเดิมก็ยังอยู่ใช้งานได้ตามปกติ นี่เลยนะครับ Status ก็ยังใช้ได้ โอเค เรียบร้อยนะครับ G30 เพนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ